รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 จัดทำโดย นางสาวเดือนธิดาศรีหนูสุด เจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนงานพหุวัฒนธรรม ประจำอำเภอนาทวี 1. จัดเก็บองค์ความรู้และเรียบเรียงข้อมูล ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ได้มีการจัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจำนวน1ข้อมูลดังนี้ ชื่อรายการ มรดกภูมิปัญญาด้านพิธีกรรม ประเพณีและงานเทศกาล ชื่อเรียกในท้องถิ่น ประเพณีทำบุญ 9 วัน ตักบาตรน้ำผึ้ง สถานที่จัดกิจกรรม วัดท่าประดู่ ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้มีการจัดทำข้อมูลอินโฟกราฟิกจากข้อมูลเว็บไซต์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา องค์ความรู้ทางวัฒนธรรมจำนวน2ข้อมูลดังนี้ 1. ตะกร้าหวายเทียมบ้านมวยออก ตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี 2. โดนัทฟักทอง บ้านดังหมูเหนือ หมู่ 2 ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี ได้มีการจัดเก็บสำรวจข้อมูลโพลของกระทรวงวัฒนธรรม ได้เผยแผ่ประชาสัมพันธ์แบบประเมินจำนวน 2 กิจกรรมดังนี้ 1. แบบประเมินกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 2. แบบประเมินกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน กดไลค์ กดแชร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ใน Facebook สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จำนวน 24 ครั้ง กดไลค์ กดแชร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ในแพลตฟอร์ม TikTok สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จำนวน 12 ครั้ง 2. จัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ของชุมชนคุณธรรม ชุมชนอื่น ๆ ในพื้นที่ ข้อมูลผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยที่มีความพร้อมและมีศักยภาพในการจำหน่าย ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 CC พอร์ตจำนวน 2 ข้อมูลดังนี้ 1. ชื่อผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพร โดยวิสาหกิจชุมชนบ้านเขานา ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี ขนาด 8 กรัม ราคา 35 บาท 2. ชื่อผลิตภัณฑ์ชุดกระโปรงเด็กจากผ้าขาวม้า โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทอผ้า บ้านสะพานพรา ราคาเริ่มต้น 200 ถึง 1,000 บาท 3. จัดเก็บข้อมูลและเรียบเรียง องค์ความรู้แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอนาทวีจำนวน1ข้อมูลดังนี้ ชื่อแหล่งท่องเที่ยว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านสะพานพรา ที่ตั้ง บ้านสะพานพราหมู่ที่ 6 ตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 4. ประสานและจัดเก็บข้อมูลเครือข่าย เฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลและทะเบียนเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมจำนวน 5 ข้อมูลดังนี้ ระดับองค์กรจำนวน 1 ข้อมูล ระดับบุคคลจำนวน 4 ข้อมูล ได้มีการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ ข้อมูลกิจกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผ่านสื่อต่างๆจำนวน 8 ครั้ง 5. ดำเนินงานประชาสัมพันธ์ ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ ปฏิทินวัฒนธรรมประจำเดือนมิถุนายน 2518 จำนวน 2 ข้อมูลดังนี้ 1. ชื่อกิจกรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ วัดนาทวี ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี วันที่จัดกิจกรรม วันที่ 3 มิถุนายน 2568 2. ชื่อกิจกรรม งานประจำปีและงานกิ่งกาชาดอำเภอนาทวี ประจำปี 2568 ณ ที่ว่าการอำเภอนาทวี วันที่จัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 8 กรกฎาคม 2518 6. ประสานงานเข้าร่วมกิจกรรม โครงการด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ ร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมทุกระดับ จำนวน 3 กิจกรรมดังนี้ วันที่ 19 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีทำบุญ 9 วันตักบาตรน้ำผึ้ง ณ วัดท่าประดู่ ตำบลท่าประดู่ วันที่ 11 พฤษภาคม 2518 ประสานงานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาทวี เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา สัญจรร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอหาดใหญ่ ในการจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาทางน้ำ 9 วัดปีที่ 7 ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา วันที่ 17 พฤษภาคม 2518 ประสานงานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาทวี ส่งรายงานการประชุมสภาวัฒนธรรมอำเภอ ในรอบ 6 เดือนให้แก่เจ้าหน้าที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาเพื่อเก็บข้อมูล ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาจำนวน 5 กิจกรรมดังนี้ วันที่ 30 เมษายน 2518 ลงพื้นที่ประชุมวางแผนเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ในพิธีปลูกต้น พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ วัดนาทวี อำเภอนาทวี วันที่ 1 พฤษภาคม 2518 ประชุมตรวจรับงานจ้างเหมาบริการเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนงานพหุวัฒนธรรม ประจำเดือนเมษายน 2568 ณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา วันที่ 4 พฤษภาคม 2518 ส่งเยาวชนเพื่อเดินทางเข้าร่วมโครงการขยายผลศาสนิกสัมพันธ์ หลักสูตรพื้นฐาน จังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ 5-9 พฤษภาคม 2518 ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 สงขลา อำเภอนาทวี วันที่ 10 พฤษภาคม 2518 ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมซักซ้อมพิธีปลูกต้น พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ วัดนาทวี วันที่ 11 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมพิธีปลูกต้น พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ วัดนาทวี ได้มีการไลฟ์สดกิจกรรมในพื้นที่อำเภอนาทวี ผ่านเพจเฟซบุ๊กสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาจำนวน1กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสืบสานประเพณีทำบุญ 9 วันตักบาตรน้ำผึ้ง ณ วัดท่าประดู่ ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี ร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายอื่น ๆ ในพื้นที่อำเภอนาทวีจำนวน 5 กิจกรรม ดังนี้ วันที่ 7 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอนาทวี ประจำเดือนพฤษภาคม 2518 ณ ศาลาประชาคมอำเภอนาทวี วันที่ 11 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2518 ณ วัดนาทวี ตำบลนาทวี วันที่ 12 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานประจำปีและงานกิ่งกาชาดอำเภอนาทวี ประจำปี 2518 ณ ศาลาประชาคมอำเภอนาทวี วันที่ 30 พฤษภาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมจิบน้ำชาแหลงเรื่องเมืองนาวีครั้งที่ 12 ประจำเดือนพฤษภาคม 2518 ณ โรงเรียนนาทวีวิทยาคม ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี วันที่ 3 มิถุนายน 2518 เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2518 ณ วัดนาทวี ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา